สวัสดีครับ วันนี้กับ LINE Rangers Special Stage นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 2 มีนาคม ก็วันนี้เมื่อเช้าฝนตก โอ้ อากาศเลยสบายๆเลยครับ กำลังจะให้คสช.คืนความเย็นแก่ประชาชนอยู่เหมือนกัน เห็นคืนความสุขได้นะ จะคืนความเย็นชุ่มฉ่ำให้ได้บ้างก็มาจริงเว้ย สงสัยเราจะมีของ <laughs> ไม่หรอกครับ มันร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว น้ำระเหยใกล้เป็นไอ พอถึงเวลาก็ตกลงมาเป็นฝน โอเคครับ ลุยกัน Ice Temple of Twilight เนี่ยเดี๋ยวจะเจอหน้าจอกวนประสาท นี่ฮะ เพื่อแจ้งว่าเรามีตัวเด็ดๆปั๊บตะเกียก็คือมีตัวนี้โจมตี2 เท่า แป๊บๆเดี๋ยวเสียสเต็ป ได้เซนดี้มาไง อย่างนี้ก็รู้สิว่าท้ายคลิปเราเปิดอะไรได้ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็คงรู้แล้วก็รู้แล้วล่ะ ก็ อีโวไปแล้ว ไม่ได้รอโชว์อะไร ก็มีโปรแกรมจะทำนู่นทำนี่นะ อ้าว ลืมแช่ มัวแต่โม้อีกแล้ว มีโปรแกรมทำพวกอะไรนะ เรื่องวิธีทำ Super Master ก็ทำไปแล้วนะ คลิปที่แล้วเอง แต่นี่จะเป็นแบบ อย่างพิงโคเนี่ย พิงโคนี่เนี่ย จะเอามา test อีกที เมื่อมันเป็นตัว Super Master คือเลเวลเต็ม max อะไรหมดแล้วเนี่ย ขยายเลเวลครบแล้วเนี่ย ก็จะทำโชว์ดู ว่ามันเก่งขนาดไหน แต่มันต้องมีหลายๆตัวกันครับ มีไม่กี่ตัวแล้วมัน ดูน้อยเกิน โอเคครับ สุ่มกัน จะเล็งแบบคร่าวๆแล้วกันครับ ปึ๊บ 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 ก็ได้ไอติมไปครับ ออกแนวทำใจครับ บางทีผมอาจจะลองหลับตาคลิกไปก่อนนะ แล้วถ้าแบบตาแรกออกมาแล้วแบบไม่เฉียวเลยอย่างเงี้ย ก็คือจะนั่งเล็งเอง เนี่ยขึ้นมากวนอีกแล้ว แล้วเราต้องเสียไปหนึ่งคลิกนะจังหวะนั้นนะไม่เข้าใจเขาจะทำมาเพื่ออะไร มันเหมือนไม่รู้จะคิดนะ งอกปะนะ คือมาถึงหน้าจอเมื่อกี้นะ คือแบบจะขึ้นมาทำไมอ่ะ มันต้องบอกอะไรหลายๆรอบขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ต้องบอกบ่อยขนาดนั้นก็ได้มั้ง คือขึ้นตอนประกาศครั้งเดียวก็น่าจะรู้แล้วว่าตัวไหนตัวไหนบ้างที่เพิ่มพลังโจมตี นี่มาขึ้นนี้เสียจังหวะเวลาเล่นก็ จะดีเหรอ โอเค จะโวยมันก็ต้องเขียนจดหมายไปโวยอีก กว่าจะแก้อีเวนต์ก็หมดพอดี เฮ้ยแต่มันอยู่ทั้งเดือนนี่ว่ะ หาแฟนเพจไทย LINE ไทยไปโวยแล้วกันครับ ถ้าใครลำบากกับตรงจุดนี้ โอเคครับ ซุม ติดไหม ห่างเยอะเลย เนี่ยอย่างเงี้ยมันมองดาวลำบากนะ ตาผ้า แล้วก็มานี่อีกแล้ว น้องคนไหนนะที่เขาว่าเอากระดาษมาคั่นนั่นน่ะ ตอนนี้ผมก็ต้องเอากระดาษคั่นเลยนะ ถ้าผมอยากได้จริงๆอ่ะ พอมองตามไม่ค่อยทัน มันวิ่งเร็วเกินกัน พยายามจะเพ่งอยู่ มาต่อตรงนี้ต่อ Endless Golden Desert เนี่ยขึ้นมากวนเนี่ย เราก็เสียสเต็ปนะ เฮ้ย แต่ที่คนต้องชินแล้วมั้ง แต่บางทีเขาคิดไป เอ๊ะเขาคิดอะไรวะ ต้องการอะไรจากสังคม ถึงต้องเอามาประกาศบอกทุกรอบ ต้องการอะไรจากสังคม มันดูเหมือนไม่มีประโยชน์เลยนะ เหมือนแค่ทำให้เราเสียจังหวะไป ก็แค่นั้น คิดไม่ออกเลยครับ ว่าทำไปทำไม คิดไม่ออกก็หยุดคิดดีกว่า ส่วนรีวิวตัวใหม่ๆก็ สักพักนะ มันยังไม่มี skill อะครับ ไม่รู้จะอวดอะไร แต่แบบท้ายคลิปเอามาโชว์โอ้ก็ได้อยู่ ใกล้ไปวะ ตาผ้าไปหมดเลยเว้ย แป๊บนึงครับเอามือขั้นก่อน เพิ่ม มองไม่ออกเร็วเร็วมาก จัดเต็มสปีดเลย แต่ยังว่าแหละผมก็ <laughs> ใช้สายตาฟุ่มเฟือยอยู่ดีอะ โอ้ไปอีกแล้ว ถึงจะไม่เล็งตัวนี้ก็ สั่งตามด่านอะก็นั่งเล็งอยู่ดีนะ แล้วมันอารมณ์แบบ เต็มอิ่มน่ะ พอเข้าใจไหม ก็คือเปิดได้มาเยอะแล้ว ประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วในส่วนนี้ ก็เลย ดูไม่แบบไม่กระตือรือร้นไง และที่สำคัญก็คือ มันอาจจะแยงๆไง เพราะตอนที่เล็งหนักๆนี่ปวดตาทีก็ มันจะปวดหัวด้วย มันต้องบริเวณสายตามันเกร็งไงเกร็งมาเยอะมันก็ไปพานปวดถึงหัวด้วยปวดทั้งหัวเลย ปวดทั้งหัวเลย นี่ก็ติดย่อคำเดี๋ยวก็ลิงลิงอีกแล้ว มันก็เลยแหยงกลัวจะเป็นอีก เลยไม่กล้าเพ่งมาก แถมเพ่งมากก็วืดอีก หลายใจจริง โอเคครับ เพิ่ม เร็วจริงๆนะครับ น้องที่บอกว่าดูในคลิปแล้วทำไมมันหมุนช้า เพราะ โปรแกรมจับภาพหน้าจอมันช้ามั้งครับ แต่ที่เห็นเนี่ย มองอะไรไม่เห็นเลย โหเร็วจริงๆนะ หรือว่าคลิปเราแพร่หลายจน เขาปรับสปีด <laughs> ตายตายตายเร็วมาก ดับเบิลคลิกเลยครับไม่ไหวไม่ไหว มองไม่ได้เลย พยายามเพ่งแล้ว คือถ้ามาเดี๋ยวจะต้องยังไงเดียเปิดเข้ามาดูก่อนถ้า กบแดงกับไอ้หมีขาวเนี่ยอยู่ติดกัน แบบใกล้ๆกันมากๆอ่ะเว้นไม่เกินหนึ่งช่องอ่ะ ก็จะ ลองเล็งดู แต่ถ้า ดูแล้วไม่ติดกันก็จะ หลับตาคลิก ประมาณนี้แล้วกันครับ โอ้วันนี้ก็ไม่ได้สอนอะไรใหม่เลยสิ ขอพักหน่อยแล้วกันครับเมื่อวาน พูดไปเยอะเหลือเกิน และบางวันที่ผมแบบพูดเสียงเบาๆนะ เนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมอาจจะทำมันแต่ไม่มีช่วงพูดอ่ะ ก็มีคนอยู่บ้านไงครับ บังเอิญเป็นคนขี้อาย ก็ไม่อยาก พูดอยากตะโกนโวยวายโวกเวกเงี้ย มันก็ต้องดังบ้างค่อยบ้าง อย่างตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยจัดเต็มเลย ก็ <laughs> ยังเท่านี้อยู่ดีนะ ครับไปเข้าไปดูกันก่อน ไม่ติดกันอยู่ดีนะ เอาคร่าวๆแล้วกันครับพรึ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 บ โหแฮมเบอร์เกอร์อยู่ดีอ่ะ โอเคยังมีเฉียวก็ยังน่าพอใจ เริ่มปวดตาจริงนะเนี่ย ใช่จริงนะ จริงๆก็คือ เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันอีกส่วนหนึ่งของความจริง ไอ้ที่มันแยงๆอ่ะ ไอ้ที่ทำตรงเนี้ยบางคนมันก็ ดูว่าโกงใช่ไหม ถ้าเราจับได้บ่อยๆอ่ะมันดูโกง <laughs> เขาจะแจ้งเราแจ้งแบนเราหรือเปล่าเราใช้โปรเงี้ยเราก็แหยงๆอยู่ไง ก็ต้องเข้าใจหน่อยบางคนเขาก็ คิดเป็นแต่แง่อย่างนั้น จับผิดไง กูถูกคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย กับผมก็แหยงไงเฮ้ย แล้วก็เลยเอาพอสมควรแล้วกัน พอจับพอสมควรก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง อ้าวไหนโม้ว่าจับเก่งทำไมไม่จับได้ทุกตาละวะคงต้องมีคนคิดประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้ว่าอะไรตรงนั้นแต่มีคนประมาณเนี้ย ผมก็คนตรงกลางไงก็เอาประมาณไหนดีวะ จับได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็พอสมควรประมาณนี้ จะ จับไม่ได้เลยก็มีบางวันวันนี้ก็ได้น้อยอยู่เหมือนกันเนี่ย ก็ทำตัวลำบากนะ มากไปก็ไม่ได้น้อยไปก็โดนอีก เอาเว้ย ทำไมเป็นบรอกโคลี่อ่ะ เนี่ยจังหวะมันเสียไปเยอะเลย บทเงี้ย ที่สอนมานี่เสียของเลยเนี่ย ผู้สอนไม่สามารถทำได้เองเนี่ย แย่แย่แย่ <coughs> ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าสอนไปใครเก่งก็ จัดการกันเอง ถ้าได้เยอะก็ เอามาพูดกันขำๆพอ อย่ามาทำคลิปอวดนะ คือเอาแบบกลางๆอย่างที่ผมว่าถ้าน้องจับได้เยอะแล้วน้องมาทำคลิปอวดอะ มันต้องมีพวก ที่ว่าน้องโกงแน่นอน แล้วจะลำบากกัน ต้องมีอยู่แล้วล่ะถ้าคนรู้แล้วมันจะ คือไงไม่รู้จักพออะ คือประมาณว่าอยากได้6ดาวทุกตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องหาทางทำให้มันได้มา แล้วบางทีมันก็เป็นพี่การทำแบบผิดวิธีไง แล้วเมื่อทางเกมเขาตรวจเจอ นอกจากจะแบนคนที่ทำไปแล้วคนที่โกงไปแล้วก็ ระบบการ Random เนี่ยเขาก็อาจจะยกเลิกไป วันนี้พูดอะไรไปวะเนี่ย มั่วซั่วเลย โอเคครับสุ่มกัน ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะจริงๆก็ปวดตามากกว่า พึบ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  อันนี้เล็งกบแดงจริงๆนะ แต่เฉียวอะ เฉียวแล้วก็ท้อ <laughs> มันก็พอเล็งๆได้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที speed ถ้าแต่ละด่าน speed ไม่เท่ากันก็ลำบากนะ จะมันปึ๊บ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 น่ะ เราไม่รู้บางด่านก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช้ากว่าอีกหน่อยนึงเงี้ย แล้วมันได้ลุ้นแค่3ครั้งอะ คือต้องเชี่ยวจริงๆอะแล้วใครจะ <coughs> ไปว่างมาเล็งอย่างนี้ละตลอดใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องทำอย่างอื่นกันบ้าง โอเคก็ลุ้นเอาสนุกสนุกไป แต่บ่นไปวันนี้ก็ไม่ได้มีข้อสรุปอะไรนะครับ ก็ทำอย่างที่ตัวเองชอบไปแล้วกัน หมายถึงฝ่ายเรานะฝ่ายสุ่มฝ่ายเล็งเนี่ย คือถ้าเล็งได้เยอะๆ ก็พยายามอย่ามาอวด อวดได้อวดได้แต่แบบอย่าถ่ายคลิป อะไรออกมาโชว์เงี้ยไม่ดี พูดปากเปล่าก็ เราก็แก้ตัวทีหลังได้ไงว่าเอ้ยเราโกหกอย่างนั้นได้อยู่ ป้องกันตัวไงอย่างไงก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน แต่ถ้าถ่ายคลิปมาแล้วเปิด10ตาแล้ว6ดาวล้วนทุกตาเนี่ย ก็ ถ้ารู้ ID เขาก็จะรายงานนะ <laughs> เขาก็จะแจ้งแบนนะ ระวังนิดนึง ส่วนใครคิดว่าทำไม่ได้จริงก็ จะว่ากันไม่ได้นะ ของอย่างนี้ ก็เครื่องมันเร็วเกินจริงๆ ตานี้ไม่เห็นไป เล็งกบแดง เนี่ยถ้ามันต่างกันเฉพาะบางตาแล้วเป็นงี้ก็แย่นะ ส่วนคนล่าซางก็ด่านนี้อย่าลืมลงทุกวันเลย ก็มี2อย่างนี้แหละ ปลาหมึกกับแครอท ส่วนน้องที่ผมจะให้ผมเล่นให้ก็คงไม่แล้วนะ ก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น ก็จะบอกมาก็อาจจะ มองเห็นแหละแต่เขาคงจะไม่ตอบสนองอะไร ก็น้องบอกจะเอาน้ำเน่าอะไรอันนี้ว่า น้ำจากอะไรนั่นแหละ พอน้องพูดปุ๊บนะ วันนั้นตอนบ่ายๆพี่มาสุ่มเล่นๆเนี่ยได้ไอ้เนี่ยมา3อันติดเลย มัน ตามไปหลอกหลอนเฉยเลย <laughs> เล่นไปเองเลยครับ เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เอง อย่างที่เคยว่านั่นแหละเล่นด่านง่ายๆไปก่อน ด่านยากๆก็ มันเก่งขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงด่านยากๆได้เองครับ เนี่ยถึงว่ามีวิธีสุ่มเล็งเนี่ย รอบนี้พี่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เออว่ะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะมันต่างกับ ตอน หลับตาคลิกยังไงแต่มันคลิกเล่นๆผ่านๆเนี่ย มันก็มาพอกันนะถ้าจับไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยเสียจังหวะ auto เนี่ย ด่านนี้จะ auto ก่อนเลยไง อ่ะมาดูสักนิดแล้วกัน ตอนนี้เลเวลเขาเยอะแล้วไป อ่ะ2ตัวนี้นะ2ตัวใหม่ เอาตัว skill มาด้วย ดูการโจมตีครับการเคลื่อนไหว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ master ไม่ได้อะไรทั้งนั้นด้วย การรีการอะไรพวกนี้ครับดูคร่าวๆไปก่อน แต่อันนี้เร็วดีเซนดี้ มีแค่นี้ก็พอมาถึงนี่นะ ตัวนี้โจมตีเร็วนะครับ ก็เปิด ID ผมก็ได้ มันมีให้เลือกทีม A ทีม B อ่ะเขาน่าจะอยู่ทีม B เปิดดูรายละเอียดเอา ก็ถือมันเลือดเยอะไงไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเปิดอีกรอบก็ได้ครับรู้สึกจะเริ่มเก่งแล้ว เห็นอ่าน skill ของมันแล้วนะ ออกแนว heal กลุ่มมั้ง แล้วถ้ามันโจมตีเร็วๆนะ ก็คือมันจะออก skill ได้บ่อย เนี่ยมา level up เฉยๆ level up เนี่ยฝึกภาษาอังกฤษตัวนี้ก็ได้ ได้ยินเสียงคร่าวๆใช่ไหมล่ะ level up แต่สำเนียงเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะ <laughs> อันเนี้ยผมพยายามเอามือบังจอนิดนึง ปล่อยซางเข้ามาในจอก็จะปล่อย ก็จะได้เงินมาเฉยเลย นี่ก็หลุดฟอร์มเหมือนกัน level up โอ้โห เมื่อกี้เสียคนออกไปฟรีหนึ่งอัน โอเค ดูกันอีกรอบครับ ใกล้เต็มแล้วล่ะซาง น้องคนไหนที่เกินระดับ master รอบแรกมาแล้ว ส่วนใหญ่ผมก็จะเรียกใช้งานทุกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณมาในณที่นี้ด้วย ดูแล้วกันครับ ดูเอาเอง ก็ตัว7ดาวนะ มันก็ต้องเก่งในระดับหนึ่งละ ดูระยะยืนด้วยแล้วกันครับ เนี่ยฝั่งเราน่าจะยืนห่างๆนะ นับเป็นระยะใกล้ แต่ฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะประชิดมันก็เลยต้องยืนมายืนจ่อๆอันนี้ถึงเป็นระยะใกล้ทั้งคู่ครับ เลยจะไม่ยืนติดกัน เว้นมานิดหนึ่ง ไอ้ตัวเขียวๆจะไม่ยืนติดกัน ครับโอเค ดูกันเอาเอง <laughs> ออกแนวขี้เกียจ ก็ไม่รู้จะมีอะไรโอดไง มันยังไม่มี skill ก็ถือว่าเป็นตัวธรรมดาตีเดียว แต่ตัวสเปซอยู่แถวหลังนี่แหละ โอ้แต่อย่างนี้ก็จบเกมได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นกัน HP Attack พรึบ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 มันวิ่งแปลกๆว่ะ สับสนนะเนี่ย โอเคครับช่างมันก่อน มันต้องเรียกฟอร์มก่อนแล้วกัน ตอนนี้เขา ทนไปหน่อย นี่ฮะตัวแกะ7ดาวใครมีแล้วก็ยินดีด้วยครับ น่าจะเป็นตัวแถว2ที่ดีที่สุดแล้วล่ะตอนเนี้ย ตัวสเปซยืนไกลที่ดีที่สุดแล้ว ณปัจจุบันนะ โจมตีก็ประมาณนี้เลเวลเต็มก็สัก ไม่น่าถึง3ล้านนะ นอกจากจะขยายเลเวลนะอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผมจะรอดูตอนกลางเดือนก่อนถ้ายังเปิดไม่ได้ ตัวเทพยุทธก็จะให้แกะได้กินตัวกบแดง7ดาว เลือด6ล้านก็พอได้อยู่นะ สู้พวก ทนพวกเก่งๆได้สักทีหนึ่ง และนี่เลือดครับ25ล้านครับ สาย support ครับ โจมตีอีก2ล้าน โจมตีเร็วด้วยนะ2ล้าน very fast สุดยอด ก็มันได้เลยนะ โอ้ย ก็ถือว่าเจ๋งนะครับ ก็คนเปิดได้นะมันก็ต้องเจ๋งแหละ ธรรมดาจะไม่ค่อยสนใจไอ้พวกแถวหน้าที่มันสเปซไม่ได้ไง อย่างที่เราใช้อยู่ก็ใช้ตัวหนอนใช่ไหม พวกหนอนมันคุ้มอยู่แล้วอะสเปซได้สเปซไกลแต่นี่ตีเดี่ยวแล้วไปยืนแถวหน้า แต่มาตรงนี้ได้เปรียบตรงเลือดเยอะครับ เลือด25ล้านนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มนิดๆไปดูซาง7ดาว อ๋อนี่เลือดเยอะกว่า42ล้าน แต่มันขยายเลเวลไปแล้ว ก็น่าจะพอกันแต่นี่โจมตีเบากว่าและโจมตีช้าด้วยครับ จะเอามาแทนแถวหน้าไงก็ต้องดู skill ก่อน ส่วน skill ของแกะเห็นเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นแค่การโจมตีที่แรงขึ้นนะครับ ก็คิดไม่ตกอยู่เหมือนกันว่า ถ้าขึ้น8ดาวแล้ว จะขึ้น8ดาวดีไหม เพราะมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไร คือถ้าเป็น7ดาวซุป7ดาว master มันก็จะเรียกได้เร็วขึ้น แต่ขึ้น8ดาวแล้วเรียกได้ช้าก็ต้องรอ skill เพื่อมาชดเชยในการทำ damage ก็เป็นจุดที่ต้องคิดต่อไป โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบที่ตรงนี้แล้วกัน อย่าลืมดูท้ายคลิปด้วยนะว่าได้อะไรบ้าง วันนี้ก็สวัสดีครับ